สวัสดีครับ กลับพบกับผมนะครับ ไอ ไนน์ กับ ไอ ที ทริปคอมพิวเตอร์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันในแอปพยากรณ์อากาศที่มันติดมากับระบบ Android นะครับว่ามันจะมีความแม่นยำมากขนาดไหนนะครับ อันนี้นะครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านผมเองนะครับ ที่อำเภอปักธงชัยนะครับ อันนี้อ่าปกติพอเราติ๊กตรงนี้ ติ๊กตรงที่เป็นพยากรณ์อากาศนะครับ มันก็จะโชว์แบบรูปแบบเต็มขึ้นมานะครับ โดยที่ข้างบนก็ธรรมดาครับ จะมีหน้าโฆษณานิดนึง ไม่งั้นเขาจะเอารายได้มาจากไหนใช่ไหม ตอนนี้มันบอกว่าอ่าอำเภอปักธงชัยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ ก็มีฝนตกว่างั้นครับผม และก็อ่าตอนนี้นะครับ ชึบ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 ไม่บอกครับว่าฝนตอน สิบเอ็ดนาฬิกามีปริมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอน สิบสองนาฬิกานะบอกว่าเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ก็จริงๆผมก็อยากให้ตกนะ เพราะว่าตอนนี้แบบอากาศมันโคตรร้อน ร้อนมากๆ ร้อนแบบ เรียกว่าร้อนสุดๆ แต่ว่ามันบอกว่า ยี่สิบเจ็ด นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้น่าจะขึ้นไปสัก สามสิบสี่ ได้มั้ง เพราะว่าไม่ได้มีความเย็นอะไรเลย พัดลมก็ไม่ช่วยครับผม สงสัยต้องแบบเป็นแอร์อย่างเดียว แต่แบบ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแอปเนี้ยมันทำอะไรบ้าง จริงๆ อ่า เรามาดูนิดนึงนะครับ นี่ครับ มันมีจะมีบอกนะครับว่าจัดการตำแหน่ง ตำแหน่งของคุณอยู่ตรงไหน ถ้าลองสมมติว่าคุณไปต่างพื้นที่แล้วมันไม่เด้งนะครับ คุณมาจัดการตรงนี้ได้ โอเค เรามาเลื่อนดูนะครับ อันนี้จะเป็นพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะครับ เหมือนเหมือนจะดูได้สูงสุด สิบ วัน แต่ว่าก็อย่างว่ามันคือการพยากรณ์ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้าง แล้วก็จะมีนี่ครับเป็นเรดาร์นะครับ เรดาร์นี่บอกอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูตรงเรดาร์นี่แหละ จริงๆผมอย่ารีวิวไอ้ตรงเรดาร์นี่นะครับ เพราะว่ามันมีความค่อนข้างที่จะแม่นยำพอควรนะ จริงๆก็แม่นยำแหละ เพราะว่าเมื่อวานนี้บอกว่าเอ้ยจะมีเมฆฝนผ่านก็มีผ่านครับผม แต่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยครับ เหมือนแบบลมน่าจะแรง เพราะว่าไปแบบไม่ได้ไม่ได้มองหลังเลยครับ ไม่ได้แบบสนใจเลยว่าไอ้ตรงผ่านเขาจะร้อนกันขนาดไหน อ่า นี่ครับก็จะบอกว่าดัชนี ยู วี นะครับเป็นยังไงบ้างครับ สูงมากเลย พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ ลมนะครับก็ประมาณ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ เอ คิว ไอ นะครับก็ปานกลาง หกสิบหก จริงๆก็ถือว่าน้อยนะเนี่ย วันเนี้ย ปกติผมเห็นมันขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ อยู่ประมาณนั้นนะครับ ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียว โอเค ความยากในการขับรถนะครับ บอกว่าเปียกชื้น จริงๆก็ไม่เปียกนะ เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีฝนเลย มีรินๆมานิดนึง ไม่รู้จะตกจริงๆหรือเปล่า ละอองเกสรนะครับ ก็ต่ำว่างั้น เพราะว่าก็จริงแหละ มันแล้ง มันจะมีอะไรมาออกดอกเหรอตอนเนี้ย การวิ่งนะครับ ไม่ควรวิ่งนะครับ โอเค เราไปดูตรงเรดาร์กันนิดนึงนะครับ นี่ครับ ติ๊กเข้าไปเลย มันจะถามว่าคุณจะเปิดในแอปไหน อันนี้ผมเลือกเป็น Opera แล้วกันเนาะ มันก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นผมให้ผมเลย โดยที่ผมไม่ต้องไปเลือกอะไรทั้งสิ้นครับ นี่ครับ พอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะทำการบอกว่าตอนนี้ ไอ้มัวแล้ว ตอนนี้คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ผมติ๊กไว้ที่เรดาร์นะครับ อ๋อ มาแล้ว อ่า ล่าสุดของการพยากรณ์นะก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็บอกว่าจะมีเมฆฝนวิ่งผ่านนะครับ เพราะว่าจะใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง แต่หนึ่งชั่วโมงก็น่าจะดีนะ ถ้าลองมาตกจริงๆ แต่ผมกลัวว่าจะไม่อันนี้จังเลย เพราะว่ามันเห็นไหม เอาใหม่ คือดูนะครับ มันมาจริงแหละ แต่แบบมัน มันไม่ได้อยู่กลางเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตอนนี้มันกลาง คือตอน สิบสอง ถึง สิบสองยี่สิบ สิบสองยี่สิบห้า เนี่ย พอ สิบสาม ไปเห็นไหมครับ มันหายไปละ ก็จริงๆ ถ้าลองตกสักประมาณชั่วโมงนึงอะไรเงี้ย ก็จะดีมากเลยนะ ตรงนี้นะครับ สามารถคุณสามารถดูเรดาร์ได้นะครับ ดูเมฆได้นะครับ เมฆนี่ก็ เดี๋ยวนะ รอเวลามันปรับนิดนึงครับผม เหมือนเวลาจะไม่ตรงนะ เดี๋ยวผม stop ก่อน เดี๋ยวผมรอ รอเวลาปรับนิดนึงครับผม ถ้าลองมันไม่ปรับนะครับ ก็กด go ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ กดเมฆครับผม รู้สึกว่าเมฆนี่ไม่ ไม่ได้มีการอันนี้เลยนะครับ ไม่มีการปรับอะไรเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมองเห็นเมฆนะครับ ว่ามีการเคลื่อนตัวในทางไหน โอเค ผมกลับไปที่เรดาร์ดีกว่า ผมจะซูมแบบซูมสุดๆเลย ตรงนี้คือที่ที่ผมอยู่เองครับผม ก็รู้สึกว่าสีเหลืองๆนี่คืออุณหภูมิแบบสุดยอด นี่ครับ มาที่เรดาร์ครับผม เนี่ยแหละครับ มันช้าตรงนี้แหละ ช้าตรงเวลาเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่านะ จะมีฝน จะมีฝนจริงครับผม ตอนประมาณบ่ายโมง นี่นะครับ ใครที่เอออยากรู้ว่าแถวบ้านจะมีฝนไหมอะไรอย่างงี้ก็ลองไปดูกันได้นะครับ แต่ก็อย่างว่าครับ การพยากรณ์ก็คือการคาดการณ์นั่นเอง มันอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้าง อันนี้ก็คือ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะดูได้ครับ ล่วงหน้าชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะตรง แต่ถ้าลองแบบล่วงหน้าสิบวันอะไรเงี้ย มันก็คลาดเคลื่อนกันได้นะครับ ขนาดเรามีแผนเรายังผิดแผนกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าว่าอะไรแต่การคาดการณ์ หุยมาแล้ว ได้ยินเสียงฝนไหมครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ นั่นไง โคตรแม่น โคตรแม่น อยากให้แม่นจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ก็ตกมาครับ แต่ว่าแบบนิดเดียว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปดูกันเนาะ ถ้าลองใครไม่มี อ่า เขาเรียกอะไรนะ แอปนี้ใช่ไหม แอปนี้มันชื่อว่าแอป อ่า เดี๋ยวผมหานิดนึง Wester หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวผมพิมพ์ดูดีกว่าอืม รู้สึกว่าไม่มีนะ เดี๋ยวนะ หรือมันไม่ใช่แอปเหรอ เนี่ยครับ มันคือ wester dot com ครับผม เพราะฉะนั้นก็คือ ลองไปดูกันได้ครับผม หรือไม่ก็ลอง อ่า โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งกันได้ แต่จริงๆ ใครใช้ Android อยู่ ผมว่าน่าจะเคยเจอกันทุกคนแหละ เพราะว่ามันมีติดมาให้ตั้งแต่โรงงานแล้วครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปละ